Camry 2.0G ปี 2020 คันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน เลขไมล์95,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆเรียบร้อยแล้ว ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองครบภายในเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนเริ่มต้น 13,000 เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ สนใจรับชมให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นัดมีรถ Camry สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน เลขไมล์95,000 โลเท่านั้นเองนะ แถมได้เป็นสีขาวมุก สีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นตัว 2.0G ปี 2020 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าสภาพสวยๆเลยนะคะ ออปชั่นก็จัดมาให้แบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะ ราคาค่าตัวเพียง 759,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ 13,000 เท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดช่วงนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.69%เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ แถมทางเรานะคะยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ รับรองว่าได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ช่วงล่างเป็นแบบ TNGA เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 1ขอไข่คอควาย 6096 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้ 2 จุดนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ รถหน่วยงานมือเดียวนะลูกค้าไมล์95,000 โล ค่าตัว 759,000 บาทนะคะ ลูกค้าปี 2020 ประวัติศูนย์ 100%ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีระบบเตือนมุมอับสายตาหรือว่าระบบ BSM มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลย มือจับประตู4ด้านนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้ากุญแจเป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry นะคะ มีกุญแจมาให้ 2 ดอกนะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขามีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในของรถกันนะคะ ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆเรียบร้อยแล้ว มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้4บานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามี Memory Set นะคะ ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วย ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ คนขับที่ 1 คนขับที่ 2 นะคะ ออปชั่นระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้ามีระบบเตือนกันชน การออกนอกเลนก็มีมาให้กันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะเลขไมล์ 95,000 โล ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถหน่วยงานประวัติศูนย์ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติของ toyota ได้เลยนะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไมล์ 95,000 โล ได้จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ กล้องถอยนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์ออโต้นะคะ wireless charge มีมาให้พร้อมเลย เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยนะ ดีไซน์มาให้แบบสวยหรูเลยนะคะ ระดับผู้บริหารใช้งานลูกค้าขาป้ายแดงเนี่ยอยู่ล้านกว่าบาทนะ1.4 ล้าน 1.5 ล้านเลยนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 759,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆนะ หัวโน้ตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลย ถ้าตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบาย มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็ที่เสียบชาร์จแบต2รูนะ กระเป๋าจิงโจ้2ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมา เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ประตูด้านข้างสองฝั่งลูกค้าปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะ สภาพสวยออปชั่นล้วนๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยหรูเลยนะคันนี้ใครสนใจหารถใช้งานอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 เท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69% ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายของรถนะคะ เป็นแบบ LED โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ 4 จุดนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 1ขอไข่คอควาย9 6096 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เป็นตัว Camry 2.0G นะคะ ลูกค้าปี 2020 นะคะ ลูกค้าไมล์95,000 โลเท่านั้นเอง กระจกหลังก็ติดตัวไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านหลังของรถนะคะ กว้างๆเลย บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายก็เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ฝากระโปรงหลังเดิมเช่นกันนะคะ ลูกค้าหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ ซีลตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ ลูกค้าตัวคานด้านในนะคะ ตรงๆเช่นกันนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะ รับรองว่าได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆหรูๆเลยนะคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ระดับผู้บริหารใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สนใจติดต่อหานัดด้วยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยบอดี้ภายในเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะลูกค้า สภาพภายในสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ภาษีหมดอีกทีมีนามิถุนา69นะคะ ใช้ได้ยาวๆนะลูกค้าแล้วก็กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ภาษีนะคะ ก็อีกยาวพรบออกให้ใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็กุญแจสำรอง2ดอกนะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ Toyota อย่างที่เรารู้ๆกันนะ อึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลยนะคะ part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจนนะลูกค้า ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนเลย เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีเห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตตรงแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนนะคะ มีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้นะคะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงาน โลโก้มีให้เห็นชัดเจนนะคะ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะลูกค้า ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้าหัวน็อตแก้มอีกหนึ่งฝั่ง สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ ซีลฝากระโปรงตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะคันนี้ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 759,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ Camry 2.0G ปี 20 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าไมล์95,000 โล OPTION จัดมาให้แบบครบๆเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ